ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาหลอดไฟที่ใช้แล้วประทับใจมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ ไส้นะครับ เป็นไส้แบบใหม่นะ ซึ่งเสียบกับ USB-A ได้เลยนะครับ ผมมี 2 แบบ ผมมีแบบนี้มาด้วย ตัวนี้เป็น LED นะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบไส้รู้สึกสวยๆ มี 2 สี สีขาว Daylight กับสีออกสีส้มๆนะครับ ก็เอาไว้ไปแคมป์นะครับ ผมรู้สึกว่ามันประหยัดดีนะ หรือใช้ในห้องใช้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ให้ความสุนทรีนะครับ ออกเป็นไฟสีส้มๆหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้เป็น LED มันสว่างจ้าเลย ผมลองทดสอบทั้ง2แบบ รู้สึกว่าตัวนี้ผมประทับใจก็เลยอยากเอามาแนะนำนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ราคาถูกมาก ผมจะทดสอบให้ชมตัวนี้ผมมี powerbank ผมสมมุติว่ากรณีที่ผมไปแคมป์นะ ผมก็จะพกตรงนี้ไป ตัวนี้เป็น power bank ที่ผมชอบพกไปไหนมาไหนมันแบตอึดดีนะครับ แต่ว่าชาร์จมือถือก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เอาไว้พกพา เอาไว้ให้ smart device นะครับ ผมจะเสียบกับไฟแบบนี้เลยเนี่ยครับ พอสว่างแล้ว ตรงนี้สังเกตดูเขากินไฟน้อยมาก 0.07 แอมป์นะครับ ก็คือ 70 มิลลิแอมป์เลยนะ 5 โวลต์ 70 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าโอเคเลย 0.07 แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอีกสีหนึ่งออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ก็สีคลาสสิกดีเอาไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ กินไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 0.9 แอมป์ 90 มิลลิแอมป์นะครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้จะค่อนข้างแรงหน่อย ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเปลืองไฟนะครับ อาจจะจ้านิดนึง กินไฟอยู่ที่ 0.24 ก็คือ 240-250 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้กินไฟนิดนึงนะ ตัวนี้เท่าที่คำนวณก็คือ 5 2 เป็น 10 ก็ประมาณ 1 วัตต์นะครับ ค่อนข้างสว่างจ้าเลย ตัวนี้เป็น LED เป็น USB เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเอาไว้พกพากรณีที่ต้องการสว่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการประหยัดเนี่ย ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์กำลังยอดพุ่งเลย เป็นที่นิยมอยู่ ผมก็รู้สึกว่าเห็นแล้วประทับใจ เห็นแล้วรู้สึกอยากทดลองก็เลยซื้อมาทดลองเอง รู้สึกว่าประหยัดดีนะครับ ผมจะลองปิดไฟ ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่ เอาไว้สร้างบรรยากาศในห้องนอนเนี่ยมันก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็สว่างดี แต่ถ้าเกิดว่าต้องการสีขาวก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ให้แสงสว่างสีขาวก็สวยดีนะ เนี่ยครับ แต่มันก็ไม่ได้สว่างจ้าเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ย รู้สึกว่าประหยัดดี 0.08 แอมป์ ก็โอเคครับ ถ้าเป็นสีแดงก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ให้ความสว่างได้ระดับหนึ่งเพิ่มความสุนทรีนะครับ ไฟก็ไม่ได้กระพริบนะ รู้สึกนิ่งๆดี โอเคเลยแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความสว่างก็จะต้องเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้นี่สว่างมากนะครับ เนี่ย ตรงนี้สว่างมากๆเลย 1 วัตต์ แต่ก็จะเปลืองกว่านิดหน่อยนะครับ เปลืองกว่าประมาณ 3 เท่าของหลอดเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ ก็เลยถือโอกาสเอามาแนะนำทั้ง2แบบเลย รู้สึกว่าชอบหลอดไฟตัวนี้เอามาเปิดเป็นไฟทางเดิน เอามาเปิดเป็นไฟในห้องครัว ไฟริมระเบียงอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่ามันประหยัดดีนะครับ กินไฟน้อยมาก กินไฟแค่ เนี่ยครับ 5 โวลต์ 0.09 แอมป์ หรือคุณสามารถดูวัตต์ตรงนี้ก็ได้ครับ สังเกตตัวนี้ครับ 0.45 วัตต์ตัวสีแดงตรงนี้นะครับ ถือว่ากินน้อยมาก ตัวนี้ 0.4 0.45 เลยนะครับ ไม่ถึง 1 วัตต์นะ ส่วนตัวนี้ที่มันสว่างๆเนี่ย สังเกตดูก็จะประมาณ 1.26 นะครับ 1.2 วัตต์ ก็ถือว่าค่อนข้างกินไฟนะ ส่วนหลอดสีขาวก็ใกล้เคียงกันครับ ประมาณ 0.45 วัตต์เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับ ท่านใดที่ต้องการหลอดไฟตรงนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิป ผมเอาสินค้าที่รู้สึกว่าใช้แล้วน่าแนะนำเอามาแนะนำต่อนะครับ ก็มาประมาณนี้สั้นๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ